สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงแหลม รีวิวบ้านและที่ดินจะพาไปดูที่ดินที่คลองเก้าลำลูกกา อยู่ตรงนี้เองนะครับ สวยงามมากไหมสวยงามมากไหมครับ อยู่ตรงนี้เองนะครับ อยู่ที่ ถนนลำลูกกานะครับคลองเก้า คลองเก้าลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะ นี่พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด 20 ไร่นะครับ ตรงนี้ 20 ไร่ ติดถนนเลย นี่คือถนน ถ้าเกิดมองไปด้านหลังผมนี่ก็จะเป็น ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังอันนี้คือด้านหน้านะ ด้านหน้าก็จะไปทะลุอีกถนนเส้นหนึ่งนี่ด้านหลังนี่ก็จะทะลุรังสิตนครนายกนะครับเนี่ยที่ดินอยู่ตรงนี้เองนะเนี่ยไปดูกันไปดูรายละเอียดกันนะครับ ไปดูนี่สังเกตง่ายเข้ามาดูง่ายมากนะครับ นี่ ก็จะเป็นทุ่งนาอยู่ตอนนี้ พื้นที่ที่เราเห็นทั้งหมดนี้คือ 40 ไร่ แต่ว่าจุดที่จะขายอยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นแนวต้นไม้ที่แหย่ลงไป ในพื้นที่ของที่นาไหมครับ นั่นแหละแนวนั้นยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ20 ไร่นะ บริเวณที่จะขายก็คือ 20 ไร่ตรงนี้นะครับ นี่มาชมนี่คือถนน เมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้เห็นนะ นี่เขาก็เดินทางมาจากนู่นเลยถนนรังสิตนครนายก